สวัสดีครับ ขอเสียงพี่ดังๆหน่อยแล้ว คือความรักมันรบกวนก็เลยต้องมาหาด่วนขาดเธอมันก็เหมือนขาดใจ ไม่ได้ไปเธอลันลามาให้ใจเธอลันลามีแต่เธอไม่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอที่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอพร้อมกันไปแล้วสุดที่รักรักเธอคนเดียวเอาจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง ไม่อยากจะขอตามที่ฝากไว้ I miss you เอาไหนใครหน้าตาดีขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว ไม่ได้โกงไม่ได้คิดไม่ได้มีไม่ได้ชิดแต่ว่าใจมันดิ้วว่าอยากเจอ ตอบกลับมาสักนิดหนึ่งว่าคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เพ้อ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอที่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอพร้อมกันไปว้าว ขอบคุณครับบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง ไม่อยากจะขอตามที่ฝากไว้ I miss you ในแฟนคลับกันขอเสียงหน่อยแล้ว แฟนคลับที่เกิดมาได้ขอเสียงเช่นกันครับ น่ารักมาก โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมเพียงแค่อยากให้จำฉันขอสักคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังนะฟังให้ ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกได้สุดที่รักทุกความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังซึ้งๆไม่อยากจะขอแทนคุณฝากไว้ I miss you คิดถึง ถึงป่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้มาพบเจอกับริทนะจ๊ะ ตอนแรกก็กรี๊ดซะสุดเสียง พอเราเอ่ยทักทายหน่อย เงียบเชียว ต้องมีแบบตอบกลับบ้างดี เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ สวัสดีครับ อย่างนี้แหละ เดี๋ยวโทษนะครับ ทางนู้นเกิดอะไรขึ้นฮะ เลื่อนเก้าอี้ ให้คนข้างหลังได้ดูด้วย น่ารักมากจริงๆ ทุกคนต้องเข้าใจ ทุกคนต้องเข้าใจว่าคนหน้าตาดีๆมายืนบนเวทีใครๆก็อยากเข้ามาใกล้ใครก็อยากเข้ามามอง ทุกวันก่อนออกจากบ้านก็ส่องกระจกเหมือนกัน คือแบบสงสัยว่าเฮ้ยทำไมคุณพ่อคุณแม่ทำร้ายเราขนาดนี้ บางทีเราก็อยากออกจากบ้านไปแบบไม่มีใครมองหน้าเราบ้างอ่ะ แต่ทำไงได้หน้าตาเรามันดีมากจริง แฟนคลับริทอาจจะคงอาจจะรู้ดีนะครับแต่แฟนคลับกันอาจจะไม่เข้าใจ นะฮะฝากซีไว้ที่นี้ให้กับกันด้วยนะครับ วันนี้ตอนเช้าถ่ายแบบกันมานะครับ สมมติว่าระดับไฟมี10ระดับนะครับตอนถ่ายแบบนี้เขาใช้ประมาณระดับ2นะครับ พอถึงคิวกันปุ๊บอัดเต็ม10ครับ มีกี่ดวงใส่ให้หมดนะฮะ วันนี้ขอร้องหนึ่งอย่างนะครับตอนกันออกมาทุกคนห้ามปิดป้ายไฟนะฮะ แสงตรงนี้ห้ามปิดถ้าเพิ่มได้ยิ่งดีนะครับ เป็นห่วงจริงๆว่าคุณอาจเห็นแค่ฟันของกันขมุกขมิบบนเวทีนะฮะ พูดเลยว่าลิศรักเพื่อนไม่เคยทำร้ายเพื่อน จริงๆนะครับไม่เชื่อถาม แม้ถือป้ายฟ้าเนี่ยก็เห็นด้วยกับลิศเหมือนกันแหละ อะไรนะฮะ ไม่เห็นด้วยกับลิศหรือว่าไม่เห็นกัน นี่คุณลองสังเกตดีๆนะครับณภัทรอาจจะยืนอยู่ข้างๆนี้แล้วก็ได้นะครับ โอเคพอเราจะไม่ว่าเพื่อนนะครับ พอถึงช่วงที่ณภัทรขึ้นมาเราจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รีบพูดเลยว่าเสียงไมค์มันไม่ดังไปถึงข้างหลังหรอก กันคงไม่ได้ยินนะฮะ เพราะเรารักเพื่อนมากครับ อ่ะนะครับเรามาเข้าสู่งานของเราหน่อยแล้วกันนะฮะนะครับพูดเลยที่ ให้เห็นนี้นะครับไม่ใช่ว่าลิศจำไม่ได้นะครับแต่ว่า ลิศจะให้ทุกคนเห็นชื่อป้ายโอ้ยมันสวยงามเนาะ แหมมันก็ต้องมีลงมีลืมกันบ้างนิดนึง คุณคอยดูนภัสเถอะดูเหมือนลิศ งานในวันนี้นะครับงานมหกรรมสินค้าอุตสาหกรรมภาคอีสาน 2013 หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Industrial Fair Korat สำเนียงชัดเจนมากจริงนะครับเพราะว่าดูจากหน้าตานี้ก็ได้นะครับ คือตอนคลอดก็บอกคุณแม่คลอดที่ไทยก็ได้คุณแม่ไม่เห็นต้องไปคลอดเมืองนอกเลยอ่ะ Industrial Fair Korat 2013 เป๊ะมากนะฮะ นี่พูดนานแล้วเนาะ คุณ บางทีเขาก็ให้นี่ไปร้องเพลง บางทีหน้าที่หลักก็คือนักร้อง แต่ทุกงานที่ไปเนี่ย พูดมากกว่าร้อง แล้วพวกคุณก็ไม่เคยขัดข้องเลย นะฮะงานหลังๆเนี่ยเขามีการบอกลิศนะน้องลิศครับน้องลิศน้องลิศจะตัดเพลงลงไหมน้องลิศจะได้พูดมากขึ้น บอกผมไม่เป็นไรพี่ได้พูดนิดเดียวก็ได้ น้อยใจงานบ้างอะไรบางทีเนาะ สรุป นี่รวมเวลาที่ได้พูดเนี่ยเกินประมาณ3เพลงที่ร้องแล้วนะ ที่นั่นถ้านักร้องคนอื่นมาเขาลงเวทีแล้วนะ โอเคเปล่า นี่สรุปคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ฮะ แต่ยืดเวลานานๆไม่อยากให้กันนภัทรออกมา ใช่ไหมเต็งเราได้อยู่ด้วยกันนานๆแล้วเต็งเนาะ มาทำไมกันนภัทรมาทำไมอ่ะ คนอะไรสีผิวกับช็อกโกแลต โทษนะครับถ้าเกิดประท้วงไปด้านนอกนะครับ คุณ ร้องเพลงกันไหม ขอละ พี่ขออนุญาตขึ้นเพลงนะ อย่าโกรธลิ้นนะ จะขึ้นเพลงแล้วนะ เพลงต่อไปนะฮะ โว้ย เพลงต่อไปนะครับ ทุกคนน่าจะร้องได้แล้วก็เต้นตามลิศได้อยากให้ช่วยโยกขยับเรื่องแฟนคลับลิศไม่ห่วงเพราะแฟนคลับลิศเป็นแต่วัยรุ่นนะฮะ ในส่วนของวัยรุ่นลิศไม่ห่วงพวกเราแรงเยอะเราเต้นได้ถูกไหมฮะ แต่ในส่วนของ ผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะ อยากให้ช่วยขยับนิดนึงนะครับได้ไหมฮะ ได้นะครับหมากที่เคี้ยวอยู่วางไว้ก่อน ฮะ ไม่มีนะ อ่ะถ้างั้นเราไปร้องไปเต้นกับเพลงนี้กันครับ ชอบก็จีบครับ